ฝันในฝัน Case Study ตอน อานุภาพพระผงหลวงปู่วัดปากน้ำ
ตัวของลูกเข้าวัดมาสร้างบารมี ตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษา จากการเข้าอบรมธรรมทายาทหญิงเมื่อปีพุทธศักราช 2537 หลังจากนั้นได้สร้างบารมีอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องไม่เคยขาดในทุกๆบุญ ในปลายปี 2542 ลูกประสบอุบัติเหตุถูกรถชนขณะเดินข้ามถนน ทำให้ศีรษะลูกฟาดกับกระจกรถตู้ และด้วยแรงกระแทกทำให้กระเด็นไปไกล3 เมตร ลูกนอนนิ่งๆไม่โวยวาย นึกถึงองค์พระติดอยู่กลางท้อง อย่างมีสติ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองเจ็บหรือเป็นอะไรมากหรือไม่ อย่างนี้ถูกหลักวิชาไหมจ๊ะ ผลเอ็กซเรย์ปรากฏว่า สมองไม่กระทบกระเทือนและไม่มีเลือดคั่ง กระดูกเชิงกรานหักแต่ไม่ต้องเข้าเฝือก ทำให้บุรุษพยาบาลถึงกับงง และถามลูกว่า ลูกแขวนพระอะไร ลูกจึงบอกไปว่า แขวนพระผงถูกต้องจ้ะ พระผงหลวงปู่วัดปากน้ำ คำถาม ลูกทำกรรมอะไรมาจึงโดนรถชนอย่างแรง และเป็นเพราะบุญอะไรทำให้ลูกรอดชีวิต ลูกมีอาการเหมือนมีลมอยู่ในท้อง หรือทำให้ปวดท้องเป็นประจำ ซึ่งทรมานมากไปหาหมอเอ็กซเรย์และอุลตราซาวด์ก็ไม่พบสาเหตุ เป็นเพราะกรรมอะไร ทำอย่างไร <laughs> จึงจะหายคะ เอามาฟังฝันในฝันกันเลย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา โลกมีกรรมทะเลาะตบตีกัน อย่างรุนแรงและกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีต ตามมาส่งผล เรื่องมีอยู่ว่าชาติหนึ่ง โลกได้เป็นผู้หญิงและก็มีนิสัยนักเลง ชอบตบตีทะเลาะกันแบบผู้หญิงกับผู้หญิง ต่างกรรมต่างวาระ หลายๆครั้งนำมารวมกัน ส่วนในชาตินั้นไม่มีนิสัยที่ดีเหมือนชาตินี้ละจ้ะ ชาติที่ผ่านมาชอบทะเลาะตบตีชอบความรุนแรงอ่ะ ชาตินี้นิสัยดี ด้วยบุญที่ทำกับหมู่คณะมาในชาตินี้ และอานุภาพของพระของขวัญจึงทำให้รอดชีวิตมาจ้ะ กรรมในชาติที่ทะเลาะตบตีกันด้วยความหมั่นไส้ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง ก็ยังส่งผลให้มาเป็นโรคลมในท้องด้วย ลูกก็ต้องปรับเรื่องอาหารที่มีกากเยอะๆย่อยง่ายดื่มน้ำอย่าให้ท้องผูก <laughs> ขับถ่ายให้เป็นเวลา เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายและรักษาใจใสๆจ้ะก็จะดีขึ้น